อร่อยทุกอย่างไม่ต้องซื้อ ไม่ให้ซื้อหากว่าให้ซื้อซื้อไม่ต้องถ่าย
ฝากคนอื่น
<laughs> เขาขายร้อยยี่สิบมะม่วงปลาไหลขายเจ็ดสิบจริงๆเยอะก็เขาในประเทศไทยข้าวเหนียวเป็นร้อยๆโลนะคุณแค่เที่ยงนะแค่เที่ยงนะไม่ใช่ถึงเย็นนะไม่ได้คุยเล่าให้ฟังไม่อร่อยมาต่อว่าเลยทุกอย่าง อะไรเป็นแชมป์มาทุกอย่าง
Tu reflejo dibujar.
เห็นไหม
เจ็ดกล่องของป้านอมสองกล่อง เฮ้ยมีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยป้า
เดี๋ยวรอทานใหม่ค่ะ
ผัดหมี่กล่องนึง
ผัดหมี่หนึ่งกล่องมาเอาเลยมีเช้าก็แน่นไปแล้วรอบนึง
แน่นไปแล้วนะ
อ๋อแน่นไปแล้วเหรอผมมา
เริ่มซา
มาสาย
เดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะโอ้โหมีเยอะแยะเตี๋ยวหลอดผัดหมี่ ถั่วดำสังขยามะม่วงไม่มีทุกวันต้องต้องต้องเว้นค่ะเหนียวมะม่วงมีทุกวันในช่วงนี้นะจะเด็ดเดียวก็กลางเดือนปลายเดือนเยอะ ปลายเดือนเนี้ยมาจากภาชีคนเก่า
เลย
อ่ามาส่งทีสิบลัง สิบลังปลาไหลขายสองวันลังละยี่สิบโลอร่อยทุกอย่าง เอาไปกินเลยเดี๋ยวปลาไหลจะให้ไม่ต้องซื้อไม่ให้ซื้อให้ซื้อหากว่าให้ซื้อซื้อไม่ต้องถ่าย
เออ ผมเอาไปฝากคนอื่น
<laughs> แป๊บเดียวเดี๋ยวเดียวก็เลิกแล้ว เดี๋ยวก็เลิกแล้วเดี๋ยวปิดแล้ว
ไม่ได้เด็ดแค่ข้าวเหนียวมะม่วงเลยนี่
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
มีป้า
ไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
อ่าไม่มีโอ้เยอะมากนู่นยาวถึงนู่นเลย ตากแดดนู่นเดี๋ยวไม่ขาดสายค่ะ ก้อนก็สี่สิบบาทเองกรุงเทพโลร้อยหนึ่งนะอะไรขายไม่แพงจริงๆเขาขายร้อยยี่สิบมะม่วงปลาไหลขายเจ็ดสิบจริงๆตลาดร้อยยี่สิบนะ ข้าวเหนียวปลาไหลโลยี่ร้อยเดียวเขายี่ร้อยยี่สิบว่าหากว่าชุกๆก็วันละร้อยโล
หน้าร้านขายร้อย
แค่เที่ยงนะ แค่เที่ยงนะ ไม่ใช่ถึงเย็นนะ ไม่ได้คุยเล่าให้ฟัง จริงๆเดี๋ยวล้างมือก่อน นี่นี่คุณไม่ปอกปลาไหลยกลูกให้นะ
อ่าอ่า
กล่องละลูกละลูกละลูกเลยจริงๆ
อ่าอ่า
ให้ลูกเลยจริงๆให้สวยงาม
ไม่ใช่
ลูกหนึ่ง
ลูกนึงเนี่ยแล้วลูกใหญ่อะปลาไหลให้เยอะก็เขาในประเทศไทย เอาข้าวเตี๋ยวหลอดไปกินด้วยนะ
สุดในโลกนะผัดหมี่นะ
เดี๋ยวปลาไหลจะให้ไปเลยอย่างละกล่องละกล่องไม่เอาไม่ให้ถ่าย
ขนาดหลานสาววัยรุ่นนะเรียนมหาลัยนะปกติเขาไม่กินกันหรอกไอ้หลานมันกิน
มีอะไรเธอมีอะไรข้าวเตี๋ยวไอ้
อ่ะไอ้นี่
แม่มีไม้กล่องนึง
ไอ้นี่เจ็ดกล่อง
เตี๋ยวหลอดกล่องนึง
จ้า กล่องละสามสิบบาท
ป้านอมนี่สองกล่อง
เนี่ย
ค่ะ
สามคน
ค่าที่ปลาไหลไม่ได้เสีย ปลาไหลไม่ได้เสียค่าที่ เทศบาลก็ให้อยู่ปลาไหลก็อยู่นี่มาสี่ห้าสิบปีแล้ว
ของก่อน
มีห้ากอง
ขายขายก่อนลูกค้า
ไอ้นี่สองกอง
ขายของก่อนขายของ
เอาหมี่มากล่องนึง
สงสารคนจนจริงๆเราก็เคยซื้อของแพงนักเราก็ไม่ค่อยชอบกิน และแพงไม่อร่อยด้วย
แล้วก็ไอ้นี่กล่อง
มีวันสองถาดแล้วก็เตี๋ยวหลอดก็ สิบกิโล สิบกิโลอันนี้หากมะม่วงเยอะป้าอะไรก็ทำไม่ได้ มะม่วงมากก็ข้าวเหนียวเป็นร้อยๆโลนะคุณ ทำเองที่ไม่มีใครทำได้เหมือนนี้นะ ก็สามสิบบาทอร่อยเนี่ยอร่อยนะทำไปเล่นไปนะ ไม่อร่อยมาต่อว่าเลยอะไรชอบกินคนแก่ชอบกิน กินแล้วจะติดใจ เออ อร่อยนะ
หากินยากนะขนม
ไม่มีไม่มี
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ย
โถเนี่ยพันไม่ใช่ง่ายๆนะ คนพันไม่เป็นไม่ได้หรอก
นี่อิสลามกินได้ไหมอ่ะ
อร่อยเนี่ย อันนี้กินได้ไม่มีหมูค่ะ หมูไม่มี อ่ะ
ที่ร้านนี้กินได้ทุกอย่างใช่ไหม
ได้ทุกอย่างที่นี่ไม่กินหมู อะไรไม่กินหมู อืมสามสิบบาทเดี๋ยวแถมอีกหน่อย ว่าไปให้ลูกกินนะ
กินอะไรหมด
อ่าให้เยอะด้วย มาอยู่นี่ต้องเกือบห้าสิบปีแล้วนะแปดสิบปีแล้วอะไรอะ
หมดแล้ว
จ้ะนี่เดี๋ยวก็มากันเยอะ ปลาไหลไม่รวยอ่ะปลาไหลเหมือนแจกเขาเพราะขายขายไม่แพง <laughs> ก็เราเราเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยค่ะ
หมดแล้ว
จ้ะนี่เดี๋ยวก็มากันเยอะ เช้าหกโมงเช้าค่ะเขารู้ว่าใกล้จะหมดเดี๋ยวมา ไม่ค่อยหยุดหยุดไม่มีตังค์กินหลังกองกับหลวงพ่อขาว โถเลี้ยวกไฟแดงเนี่ยเออเขามาเขาโทรถามเขาก็มาได้ <laughs> เขาโทรมาเขารู้เบอร์โทร